ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนทำสีผมนะครับ ครับวันนี้ผมและทีมงาน KTO Academy หรือทีมงานอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม เอาเทคนิคนะครับ เอาการทำงานเอาแนวของลักษณะของการเสริมสร้าง ในลักษณะของงานเรียนรู้ในกึ่งของเคมีนะครับ มาแบ่งปันหรือมาแชร์ให้เพื่อนให้น้องนะครับ แขนงในสายวิชาชีพหรือกึ่งของเสริมสวยนะครับ ได้มีโอกาสศึกษา หรือมีโอกาสพัฒนานะครับ ครับจุดแรกนะครับอ๊อดมีการลักษณะของงาน change แชมพูก็คือพาไปสระนะครับ ส่วนการดูแลหรือบำรุงหรือปกป้องในสภาพของเส้นผมนะครับ ถ้าผมก็มีลักษณะของงานที่ฟอกนะครับ หรือลักษณะของการฟักไฮไลท์ เราควรจะต้องใส่ตัวกันช็อตกันเสียหรือบำรุงหรือใส่ตัว repair นะครับ ส่วนผมที่เขา virgin หรือเป็นผมที่สะอาดนะครับ หรือผ่านจากการเคมีเราสามารถที่จะทำในกึ่งของเคมีได้นะครับ ส่วนการที่เราจะใช้เคมีนะครับ หรือการที่เราจะลงในลักษณะของงานสีเนี่ย เราควรจะต้องดูพื้นผมก่อนนะครับ ว่าพื้นเขาเนี่ยมีความนะครับหนักนะครับคำว่าหนักก็คือพื้นสีดำหรือสนิทไหมหรือย้อมดำไหมนะครับ และสีที่เขาต้องการคือสีอะไรนะครับ อันนี้เป็นแนวทางดีกว่านะครับ หรือเป็นหลักการนะครับในงานลักษณะของงาน change color หรืองานทำสีนะครับในด้านของ esthetician นะครับ การทำงานในลักษณะของเคมีเนี่ยถ้าเราเข้าใจหลักเนี่ยไม่ยากนะครับ สมมุติง่ายๆนะครับนะถ้าเขามีการอย่างที่ผมบอกว่าเกิดเป็นผมธรรมชาติเขาเนี่ยเราต้องการสีอะไรถ้าผมเขาหนักมากนะครับ แต่ต้องการสีแบบกึ่งของแฟชั่นเลยนะครับ หรือจ๋าเลยเนี่ยเราควรจะต้องเคลียร์ไม่งั้นก็ต้องมีการฟอกนะครับ แต่ส่วนผมที่เขาสว่างอยู่แล้ว เราสามารถที่จะทำได้เลยนะครับ ส่วนบางท่านที่ย้อมดำมาก็ต้องมีการฟอกหรือมีการเคลียร์ปรับในสภาพของสีผมให้ drop ลงมานิดนึง เพื่อลักษณะของงานเคมีจะได้ง่ายนะครับ ส่วนการดูแลหรือบำรุงหรือปกป้อง อันนี้เป็นหัวใจหลักของงาน change color หรืองานทำเคมีนะครับ ส่วนสีนะครับก็ขึ้นอยู่กับนางแบบเขาต้องการนะครับ บางท่านนะครับเราชอบนะครับในกึ่งของเขาเรียกว่าแฟชั่น หรือเป็นกึ่งของสีที่เราชอบแต่นะครับ <laughs> ต้องยอมนะครับว่าน้องนางแบบเขาชอบสไตล์ของเขานะครับนะครับวันนี้ผมอ๊อดนะครับสมจิตนะครับดิษภักดีหรือ KTO Academy นะครับมาคุยกันเลยนะครับว่าการทำงานวันนี้อ๊อดใช้เป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับ เหลือบนะครับมะฮอกกานีนะครับเป็น 5.15 นะครับหรือเป็นลักษณะของการที่เขาเรียกว่าอะไรลักษณะของการปกปิดในลักษณะกึ่งของผมขาวไกลๆนะครับ ต้องยอมนะครับบางครั้งนะครับถ้าเรามีลักษณะโคนผมที่มันมี กึ่งของเนื้อผมหรือลักษณะของผม white hair เนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการที่ดูแลหรือปรุงบำรุงของในสภาพของเส้นผมหรือปกป้องนะครับหรือลักษณะของการปกปิด อันนี้เป็นหัวใจหลักนะครับ ส่วนการทำงานนะครับไม่ยากนะครับ อย่างที่เกริ่นแล้วว่าการที่เราสระเสร็จแล้วครับมีการเช็ดหรือเป่าให้หมาดนิดนึง แล้วก็เป็นลักษณะของกึ่งของ color cream นะครับก็ใส่และผสมนะครับอ่านตอนแรกนะครับ เรากลัวจะทำลายหรือลักษณะของการผิวหนังเขานะครับ หรือเขานะครับไปเกาหรือเปล่าอะไรเงี้ยตอนนี้ก็คือเป็นหลักการนะครับ แต่ส่วนสุดท้ายนะครับ เราพยายามมาลงหรือขยี้โคนนิดนึง เพื่อเขาวิ่งหรือลักษณะของการปกปิดในกึ่งของผมขาว อันนี้เป็นแนวทางหรือเป็นหลักการนะครับ ส่วนการที่เรานะครับหลังจากที่เราได้สีตามที่เราต้องการหรือกะเวลาได้ตามที่ต้องการเสร็จแล้ว เราก็มาใช้เป็นแชมพูนะครับ scrub Comfort หรือเป็น scrub คอมแชมพู เพื่อล้างนะครับหรือการทำความสะอาดในลักษณะกึ่งของเส้นผมที่ตกค้าง ต้องยอมนะครับบางท่านนะครับทำไปแล้ว มีความรู้สึกว่าเอ้ยสีผมเนี่ยมันยังเหมือนกับหนักอยู่ปึ๊กๆเลยเหมือนกับยังมีสีที่มันเป็นเคมียังติดหนังศีรษะอยู่ แต่นะครับแชมพูนี้เขาสามารถที่จะล้างแล้วออกมาได้เบา แม้กระทั่งติดขอบนะครับหรือขอบหน้านะครับเป็นหน้าผากเนี่ยเขาสามารถที่จะกลมกลืนหรือลักษณะของการเคลียร์ออกมา ให้เป็นสีลักษณะของสีเนื้อผมธรรมดาเลยนะครับ ส่วนการลักษณะของการที่ลักษณะของการหมักนะครับ ไว้หรือเป็นลักษณะของ Morning Mask นะครับ อันนี้นะก็แน่นอนนะครับการทำงานในลักษณะของการที่เราลักษณะของการเสริมสร้าง หรือการดูแลหรือการจบงานเนี่ยอันนี้ก็แต่ละท่านอาจจะมีเป็นกึ่งของสปาก็ได้นะครับ หรือท่านมีเคมีของท่านที่มีลักษณะของครีม หรือเป็นตัว conditioner อะไรของท่านที่สามารถที่ดูแลหรือบำรุง อันนี้ท่านก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับ แต่ออสนะครับซื้อนะครับหรือเป็นลักษณะของการเป็นเซตมาเขาก็จะมีชุดของเขาแล้วนะครับ1นะครับก็คือเป็น color cream นะครับ2ก็คือแชมพูที่มีลักษณะของการล้างนะครับ3ก็คือมาร์กหรือการที่ดูแลหรือบำรุงหรือลักษณะของการกระชับหรือปรับในสภาพของเส้นผม ส่วนนะครับหลักการของการทำงานก็เหมือนกันทุกที่นะครับ ก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่นะครับอยู่ในตัวของเราเองได้นะครับ สุดท้ายนะครับพอหลังจากที่เราล้างหรืออะไรเสร็จแล้วแล้วเราก็มาเซตหรือมาจัดทรงหรือการ blow dry หรือมาเน้นลักษณะของการตัดทรงนะครับ วันนี้ออสตัดในลักษณะขึงของบ๊อบหรือเป็นบ๊อบ basic นะครับ หลายท่านนะครับจากที่ทำเคมีเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วิธีการตัดบ๊อบเนี่ยบ๊อบ basic เนี่ยทำลักษณะอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคของการเซตการจัดทรงและทำลักษณะอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับสีนะครับที่ออสบอกไว้แล้วนะครับว่า 5.15 นะครับเป็นสีน้ำตาลอ่อนเหลือบมะฮอกกานีนะครับ อันนี้ท่านก็สามารถนะครับศึกษาหรือไปเรียนรู้หรือลักษณะของงานซื้อมานะครับเซตหรือจัดทรงท่านเองได้นะครับ ครับวันนี้ผมออสนะครับสมจิตดิสภักดีหรือ KTO Bar Academy เอาแนวทางนะครับของงาน change color หรืองานทำเคมี หรือกึ่งของงานทำสีนะครับ มาเล่าสู่กันฟัง เข้ามาแล้วเป็นกำลังใจอ๊อดด้วยนะครับ ด้วยการกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน และกดรูปหัวใจนะครับ อันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ มีการคอมเมนต์แบบน่ารักนะครับ สุดท้ายอย่าลืมนะครับนะ การเรียนรู้หรือการเสริมสร้างเราสามารถจะพัฒนาไปร่วมๆกัน และอ๊อดมีการแชร์นะครับ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวนะครับ TikTok เพียงท่านแอดนะครับ เอกมครับ SOMJIT นะครับ อ๊อดสมจิต อาจจะดูตั้งแต่ตอนแรกคืองานลักษณะของงาน Change Color 2นะครับก็คืองาน cut หรืองานตัดนะครับ 3 ก็คืองานเซตหรืองาน blow dry นะครับ ท่านก็สามารถศึกษาเรียนรู้และพัฒนาเอาหลักการต่างๆนะครับที่อ๊อด mix หรือผสมผสานการทำงานตรงนี้ได้นะครับทางช่องนะครับ YouTube Facebook Live และช่องเรียวหรือทางช่อง TikTok นะครับ ตรงนี้ก็คือแนวทางของการหลักการนะครับ การทำงานในเสริมสร้างหรือการเรียนรู้ในพัฒนานะครับ เป็นสิ่งลักษณะของการเรียนรู้ที่นะครับในลักษณะของงานหลักการนะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาแบ่งลักษณะของงานลงโคน หรือลักษณะของงานจิ้มโคนนะครับออสได้มีโอกาสนะครับไปศึกษานะครับไปเรียนรู้ที่ฝรั่งเศส หรือเป็นที่ L'Oreal de Paris นะครับหรือเป็นตัว master เขานะครับ เรานำพานะครับเอาเทคนิคของการทำงานเอาความเรียนรู้ในกึ่งของแนวทางของต่างประเทศ มา apply มาดัดแปลงลง 4 ช่องทางนะครับหลายท่านที่ชอบนะครับอาจจะเป็น TikTok นะครับท่านก็ add เข้าไปทางช่อง TikTok นะครับหลายท่านที่ชอบนะครับอาจจะเป็นทางช่อง Facebook และ Facebook Live นะครับท่านก็สามารถจะแอดมินหรือแท็กเข้าไปทางช่อง Facebook Live ได้ หลายท่านที่ชอบนะครับอาจจะเป็นช่อง YouTube นะครับเพียงพิมพ์คำว่านะครับอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถศึกษาเรียนรู้ได้ และอีกช่องหนึ่งก็คือน้องใหม่มาแรงคือทางช่องเรียวนะครับ ตรงนี้นะครับเชิญชวนนะครับให้เพื่อนให้น้องตลอดจนทุกท่านนะครับที่ชอบสายงานในกึ่งของงานเรียนรู้หรือลักษณะของงาน present หรืองาน content นะครับท่านก็สามารถแสดงศักยภาพการทำงานของท่านได้ทางช่องเดียวนะครับ เพราะเขาเปิดกว้างนะครับหรือเป็นการ open นะครับเสร็จแล้วนะครับออสมาเก็บลักษณะของผมนะครับหรือลักษณะของสัดส่วนต่างๆ เพื่อให้เขากระชับอยู่รู้อย่างนั้นอยู่ในเนื้อผมของเขานะครับ อันนี้เป็นแนวทางดีกว่านะครับ เสร็จแล้วนะครับจากซ้ายจากขวานะครับก็ทำลักษณะอย่างเดียวกันนะครับ ครับอย่าลืมนะครับ4ช่องทางนี้ท่านก็สามารถศึกษาแล้วก็เรียนรู้ได้ฟรีนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ สุดท้ายจะเห็นนะครับสีนะครับที่เราลงไว้นะครับ1นะครับเราลงลักษณะของงานเขาเรียกว่าเคลียร์หรือรองพื้นให้ทั่วศีรษะ2นะครับเราก็มาลงในลักษณะของการย้ำโคนนิดหนึ่งความหมายก็คือนะครับบางครั้งนะครับเราทำสีไปแล้วนะครับ พอเราใช้หางหวีนะครับหวีนะครับหวีแล้วก็แสกดูนะครับ จะเป็นรอยสว่างหรือเขาเรียกว่ารอยยิ้มนะเราก็สามารถที่จะเอาสีเนี่ยปกปิดหรือจี้โคนเข้าไปอีกทีหนึ่งนะอันนี้เป็นหลักการเลยนะครับ ในเคสกรณีที่ผมขาวๆนะครับ ส่วนถ้าเป็นสีที่สว่างนะครับ อันนี้สุดท้ายก็ล้างได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปลงโคนอีกที เพราะไม่งั้นถ้าเราไปซ้ำนะครับ สีโคนผมก็จะออกสว่าง อาจจะโดดมากกว่าปลายผมนะครับ อันนี้เป็นแนวทางนะครับ เพราะว่าศีรษะอุณหภูมิคนเราเนี่ยมันมีความร้อนมากกว่านะครับนะ การที่อุณหภูมิ